ความคุ้มค่าความประหยัดในราคาค่าตัวเพียง หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กับเจ้า Nissan Terra มีอะไรไปชมกันครับ เริ่มด้วยไฟหน้าเป็นแบบ Cross แอล อี ดี สี่ ดวง ให้ความสว่างยิ่งขึ้น มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นคู่เลย ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาด้วยกัน สี่ จุดนะครับเถิบลงมาจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่และใต้โลโก้นะครับ จะมีกล้องด้านหน้า เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ด้านหน้าให้ลูกค้ายิ่งขึ้นด้วยครับ ถัดลงมาอีกนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์เรดาร์เตือนก่อนการชน แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติ ถัดไปครับเราจะมาในเรื่องของตัว ล้อ ล้อของ Terra นี้นะครับ จะให้มาในขนาด สิบแปด นิ้ว
Okay.
ยังไม่พอนะครับ จานเบรกดิสเบรกใหญ่นะครับ ขนาดนะครับ สามร้อยห้าสิบ มิลด้วยกันนะครับ เบรกอย่างมั่นใจต้อง Terra นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ขณะเลี้ยวนะครับ ด้านล่างจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดไว้ ด้านละ หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนข้างในที่ในกระจกนะครับ จะเป็นไฟเป็นสีส้มๆ อันนั้นเขาเรียกว่า Blind Spot Warning นะครับ เตือนจุดอับด้านข้างนะครับ เวลาเปลี่ยนเลน ตัวนี้ก็จะมีให้อยู่ใน Terra นะครับผม ถัดมาครับ อ่า ตัวนี้นะครับที่เห็นเงินอยู่นี้เป็นตัวเขาเรียกว่า กุญแจอัจฉริยะนะครับ Immobilizer ลูกค้าไม่ต้องถือกุญแจขึ้นมานะครับ สามารถเปิดรถหรือล็อกรถได้ที่ประตูได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่า มาอีกครับ อ่า ตรงนี้อ่ะผมรีวิวตรงบันไดให้นิดนึงครับ บันได ด้านข้างตัวนี้ก็จะเสริมหล่อด้วยบันไดนะครับ เอาไว้สำหรับขึ้นและลง ให้รถที่แบบมีความสูงต้องมีบันไดตรงนี้เอาไว้ขึ้นลง เพื่อความสะดวกของลูกค้า มาต่อเลยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ไฟสวยๆ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างนะครับ ความสวย ไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี เป็น ตรงนี้เป็นหลอดอยู่นะครับ อ่า ส่วนด้านหลัง ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าแล้วนะครับ ต้องมีเซ็นเซอร์หลังด้วยครับ เซ็นเซอร์หลังก็จะมีให้ด้วยกัน สี่ จุดเวลาเราถอยหลังนะครับผม
Okay.
ส่วนตัว signature นะครับของตัว Nissan Terra นี้ไม่บอกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามี auto liftgate ให้ด้วยนะครับ เวลาผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับขี่ไปซื้อของนะครับ ไปช้อปปิ้งท่านผู้หญิงนะครับ ถือของสองมือสองไม้นะครับ ไม่สามารถหยิบกุญแจในกระเป๋าเพื่อเปิดรถได้นะครับ คันนี้มี auto liftgate สามารถคลิกเซ็นเซอร์รถก็จะเปิดให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายดายไหมครับ คันนี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่รวนด้วยครับ เวลาเราปิดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เรา touch เขายังไงเราก็ touch อย่างนั้นนะครับ Six Sensor อย่างนี้ ง่ายๆไหมครับ อ่า คลิกเดียวง่ายดายนะครับ ตัวนี้นำเสนอเลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ด้านหลังเรามีกล้องหน้า ด้านหน้ามีกล้องหน้าแล้วยังมีกล้องหลัง กล้องนี้นะครับ เป็นกล้องถอยหลังนะครับ ให้ความคมชัดดีเยี่ยมเลยทีเดียว กล้องนี้จะไปแสดงอยู่ที่จอ Nissan Connect ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ดูที่สี่มุมเลยนะครับผม
Okay.
แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำไม่ได้ ตัวนี้เป็นกล้องอัจฉริยะนะครับ เวลาลูกค้านั่งหลายคนนะครับ ศีรษะบังหรือใส่ของเยอะ ตัวนี้จะเป็นกล้องอัจฉริยะ สามารถมองผ่านจากตัวกระจกด้านหน้าที่เป็นกระจกมองหลังนะครับ สามารถ on off ได้นะครับ บางคนลูกค้าไม่ชอบสามารถ off ได้ แต่มีไว้ดีครับ เพราะว่านิสสันทำเป็นเจ้าแรกเลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ด้านใน ด้านในนะครับ บอกเลยว่า Luxury สวยหรูมากๆนะครับ ในราคาค่าตัวไม่ถึงล้านหก เริ่มจากที่พวงมาลัย คันนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็น multifunction เอาไว้สำหรับ control นะครับ ดูฟังก์ชันการทำงานของหน้าจอ แล้วก็นะครับเอาไว้สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หรือว่าใช้งานเกี่ยวกับเรื่อง Entertainment หรือเพลงต่างๆส่วนด้านขวา
Okay.
ด้านขวาก็จะมีเรื่องของ Cruise Control แบบล็อกคงที่ รวมไปถึงรับสายบางสายบลูทูธของรถคันนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะฮะ คันนี้จะเป็นเปิดอ่าเขาเรียกว่าสตาร์ทรถแบบ Push Start นะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องใช้กุญแจไขง่ายครับ โดยปลายนิ้วเราอ่าส่วนจอตัวนี้เป็นจอ Nissan Connect ขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับตั้งแต่อ่า Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังมี Google Map ให้อีกด้วย ส่วนการต่อนะครับบลูทูธตัวนี้สามารถต่อเชื่อมไว้เนี่ยได้ถึง หก เครื่อง แล้วก็เล่นได้พร้อมกันถึง
Okay.
สอง เครื่อง อีกเครื่องฟังเพลงอีกเครื่องนึงไว้รับสายบลูทูธได้เลย ถัดจากจอนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแอร์ แอร์ของเรานะครับ จะเป็นแอร์ดิจิตอล สามารถปรับอุณหภูมิ ความเย็นแยกทั้งฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่แยกอิสระ บางคนชอบเย็นน้อยเย็นมากปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม รวมถึงปรับพัดลมแรงลมตรงนี้ได้อีกต่างหากนะครับ
Okay.
ถัดลงมาจากแอร์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือในเรื่องของช่องชาร์จโทรศัพท์ของเรานะครับ Terra คันนี้มี Type C ให้ด้วย รองรับการชาร์จไวนะครับรวมแล้วก็ยังมีในช่องของ ยู เอส บี ให้อยู่นะครับ
Okay.
ล่างสุดก็จะเป็นในเรื่องของ Wireless Charger นะครับ หรือชาร์จไร้สายนั่นเอง รุ่นนี้รองรับแล้ว แล้วก็มีเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของโหมดการขับขี่ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีขับสอง ขับสี่ Low ขับสี่ High นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าใช้งานในท้องถนนประเภทไหนนะครับ
Okay.
อ่า แล้วก็จะมีช่องเปิดแอร์ของผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลย อ่า นะครับ ส่วนเครื่องเสียงคันนี้ บอกเลยถ้าใครซื้อ วี แอล ขับ สี่ ได้เครื่องเสียง Bose นะฮะเป็นเครื่องเสียงระดับพรีเมียม มาพร้อมลำโพง แปด ตัวนะครับ ยังไม่พอครับมี amplifier ให้ด้วย ให้เสียงสมบูรณ์แล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้านะครับ ท่านใดที่อยากลองเสียงกับ Terra นะครับเรียนเชิญที่นิสสัน ที เค เอฟ กระทุ่มแบนนะครับ เดี๋ยวเซลเคจะพาไปทดลองขับนะครับ แล้วรวมถึงเปิดเสียง Bose ให้ฟังว่าเสียงมันดีจริงที่คำโฆษณาหรือเปล่านะครับ อ่าถัดลงมาอีกนะครับ ตัวจากเกียร์เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์เจ็ด speed นะครับ มาพร้อมโหมด manual นะครับ รองรับการใช้งานหลายประเภทลูกค้าบางคนอยากจะใช้เกียร์ manual คันนี้ก็ยังรองรับนะครับ ถัดลงมาอีกตัวนี้ก็อยาก present เช่นกัน เพราะว่าตัวนี้มันจะมีปุ่มเรียกว่าปุ่มพับเบาะแถวสองนะครับที่คอนโซลด้านหน้า เวลาลูกค้าบางคนเออไม่อยากจะให้สามีเขาเรียกว่าอะไรไปพับเบาะให้ภรรยาเองเดินลงไปเงี้ยคันนี้ลูกค้าไม่ต้องลงรถนะครับ สามารถ touch ตรงที่คอนโซลตรงเนี้ยทางเกียร์เนี่ย touch ซ้ายหรือขวาง่ายนิดเดียวนะครับ เบาะด้านหลังแถวกลางก็จะพับโดยอัตโนมัติเห็นไหมฮะง่ายไหมครับ ส่วนเรื่องขับสี่นะครับขับสี่ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอยู่สองตัวก็คือตัว diff lock ไฟฟ้าคันนี้มีมาให้ รวมถึงมาพร้อมกับระบบช่วยลงทางลาดชัน
Okay.
Terra คันนี้ก็มีมาให้เช่นกันครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรดีไปชมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่แถวสองของ Nissan Terra นะครับผมแถวสองมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วตรงกลางพักแขนได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่วางแก้วก็พักแขนได้ หรือวางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้ด้วย รวมถึงตรงประตูนะครับ จะวางได้สองแก้วซ้ายขวาเช่นกัน แล้วก็ Terra นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ บอกเลยว่าเยี่ยม เพราะว่าจะมีช่องแอร์ตรงขาผู้โดยสารตอนกลางให้สองช่องนะครับ เพื่อความเย็นทั้งคันได้ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จแบตถึงสองช่อง ด้านหน้ามีด้านหลังก็ต้องมีครับ มีทั้ง Type A แล้ว
Okay.
Type C นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับ จอของเราจะเป็นจอ Entertainment ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะใช้คู่กับตัว Mi Stick ที วี นะครับ ต่อกับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ด้านหลังนี้เราต่อไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเสียงนะครับจะลิงก์กับด้านหน้าเป็นเครื่องเสียง Bose ขนาด แปด ตัวนะครับ แปด จุดด้วยกัน เสียงดีครับ อยากให้ลูกค้ามาลองฟังดูนะครับ ยัง bad bad ยังบ่อย ต้องปล่อย พอแล้วฮะ นี่คือจอ Nissan Entertainment ที่อยู่ใน Nissan Terra นะครับ เชื่อมต่อกับ Mi Stick ที วี นะครับ รองรับทั้ง YouTube แล้วก็ Netflix สามารถดูได้นะครับ เสียงดีนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องเสียงของ Bose แปด ตำแหน่งพร้อม Amplifier ลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากลองฟังเสียงดีๆ เชิญที่ Nissan ที เค เอฟ กระทุ่มแบนนะครับ เดี๋ยวเซลเคจะพาเปิดให้ดูครับ และทั้งหมดนี้คือเจ้า Nissan Terra ในรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อในราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งห หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่สนใจอยากแต่งแบบนี้ ออปชั่นแบบนี้ในราคาเท่านี้ เรียนเชิญที่นิสสัน ที เค เอฟ กระทุ่มแบน หรือติดต่อที่เซลเคนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า แปด แปด เก้า แปด เจ็ด ช่องทางเพจนิสสัน ที เค เอฟ YouTube นิสสัน ที เค เอฟ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ